เปิดใจพนักงานแทบช็อก โดนเลิกจ้างฟ้าผ่า 130 ชีวิต เผยจะเอาเงินที่ไหนให้ลูกไปเรียน เปิดใจพนักงานแทบช็อก โดนเลิกจ้างฟ้าผ่า 130 ชีวิต ไม่บอกล่วงหน้า เหตุผลบริษัทแบกรับภาระไม่ไหวจากผลกระทบโควิด เผยจะเอาเงินที่ไหนให้ลูกไปเรียน วันที่ 23 กรกฎาคม จากสถานการณ์โควิด -19 ที่ยังแพร่กระจายไปทั่วโลก ส่งผลกระทบต่อภาพรวมในเศรษฐกิจ ซึ่งในประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน ห้างร้านและโรงงานบางส่วนจำเป็นต้องปิดกิจการและเลิกจ้างพนักงาน เนื่องจากแบกภาระไม่ไหว ล่าสุดผู้สื่อข่าวรับแจ้งว่ามีพนักงานจำนวนมาก ถูกปลดแบบฟ้าผ่า โดยบริษัทไม่แจ้งล่วงหน้า ภายในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ ชลบุรี จึงรีบไปที่บริษัทดังกล่าวตั้งอยู่บริเวณ หมู่ 6 ตำบลดอนหัวฬ่อ อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี โดยบรรยากาศหน้าบริษัทพบพนักงานกว่า100 คน กำลังยืนรอเพื่อนที่ถูกจ้างออก โดยบริษัทได้เรียกชื่อทีละคนให้ไปรับทราบเรื่องกฎระเบียบในการลาออกจากการสอบถามพนักงานที่ถูกให้ออกเปิดเผยว่า เช้าวันนี้เดินทางมาทำงานตามปกติ แต่ยังไม่ได้ทำงาน ทางบริษัทได้ประกาศรายชื่อให้รอเรียกตัวไปประชุมทีละคน ก็ไม่ได้คิดอะไร แต่พอขึ้นไปรับฟังข้อมูลทำเอาแทบช็อก กลับกลายเป็นว่าบริษัทได้คัดออกแบบฟ้าผ่า โดยให้เหตุผลว่าบริษัทแบกรับภาระไม่ไหว เนื่องจากพิษโควิด -19 ทำให้เศรษฐกิจไม่ดี ทางบริษัทจึงต้องปลดโดยไม่แจ้งล่วงหน้า ตนก็ตกใจทำอะไรไม่ถูก เพราะตั้งตัวไม่ทันพนักงานอีกหลายรายเผยว่า มาทำงานตามปกติเช่นกัน ก็โดนเรียกชื่อขึ้นไปรับฟังกฎระเบียบของการให้ออกแบบฟ้าผ่า โดยมีค่าตกใจเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ก็ไม่พอที่จะดำรงชีวิต และอีกอย่างจะไปหางานที่ไหน อายุก็เยอะแล้ว ไหนจะผ่อนบ้านผ่อนรถ และลูกที่ต้องไปโรงเรียนอีกด้านนายประภัสสร ขอโน้มกลาง ตัวแทนกลุ่มสหภาพแรงงาน และประธานคณะกรรมการลูกจ้าง เปิดเผยว่าวันนี้มารอรับพนักงานที่ถูกเลิกจ้าง เพราะตนรับไม่ได้ที่บริษัทปลดพนักงานออกแบบฟ้าผ่าแบบนี้ อย่างน้อยก็ต้องแจ้งล่วงหน้าให้ได้ตั้งตัวก็ยังดี เพราะปกติวันนี้ต้องมาทำงานตามปกติ แต่กลับมาได้ใบลาออก โดยชุดนี้เป็นชุดที่2แล้ว ชุดแรกคัดออกวันที่ 15 กรกฎาคม จำนวน 150 คน วันนี้เป็นชุดที่2 จำนวน 130 คน รวมกว่า 280 คน โดยให้เหตุผลพิษโควิด -19 ทำให้รายได้ลดน้อยลง ตนก็เลยต้องมารอรับพนักงานที่ถูกปลด ทั้งที่พนักงานทั้งหมดเป็นพนักงานประจำ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ